เขาไม่เชื่อรู้จะบ้าเหรอ เอาเงินซื้อเครื่องซักผ้าราคาเป็นแสนๆนะแล้วเก็บตังค่าซัก สี่สิบบาทดูป้าดิทำธุรกิจจิวเวลรี่ใช่ไหมเนี่ยเก็บเพชรใส่กระเป๋าเม็ดเดียวก็เป็นเท่าไหร่แล้วกลัวจริงๆตอนนั้นอ่ะเดี๋ยวจะทำให้ดู เรื่องของการซักผ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องทำร้านสะดวกซักเนี่ยมันตอบโจทย์จริงๆครับซักเสร็จแล้วอบแห้งได้เลย
อบแห้งเอากลับบ้านได้เลย ทั้งหมดทั้งกระบวนการนี้ใช้เวลากี่นาที
ชั่วโมงเดียวครับ
ถามจริงกลัวไหมกลัวว่ามันจะเจ๊งไหม
กลัวเลยไม่กลัวเลย
ไม่กลัวเลย สาขาแรกอยู่ที่ไหน
มหาชัยครับ
พนักงานโรงงานเยอะไปหมด ลูกค้าต้องเต็มเอียดทั้งวัน วันแรกที่เปิดมีลูกค้าไหม
ไม่มี
วันที่สองมีไหม
คนหนึ่งผมซักฟรีเป็นเดือนเนี่ย
มีแน่นเลย
แน่นเลย
พอหมดหนึ่งเดือนเป็นไง
เงียบ โคตรเสียหน้าเลยเสียตังค์ด้วยนะ เหมือนโยนหมวกข้ามกำแพงไปแล้วว่าสิ่งที่เราจะทำให้มันได้เราโยนเป้าหมายไปแล้วข้างหน้าเราต้องทำให้ได้ไม่ถอยแน่นอน ความรู้เราน่าจะไม่พอละต้องไปเรียนเพิ่มก็ไปอบรมเพิ่มกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเขาก็สอนทุกอย่างเลยในการที่ทำธุรกิจเนี่ยให้มันกลายเป็นระบบแฟรนไชส์สิ่งที่ได้รับจากทางนั้นน่ะก็คือเรื่องของการวางระบบวิเคราะห์ธุรกิจใหม่
อืม คราวนี้เรามองเห็นแล้วกลุ่มเป้าหมายเราอยู่ที่ไหน
ใช่อยู่ในเมืองเลย เราเห็นไงว่าธุรกิจตัวนี้มันทำเงินได้แล้วมันทำเงินเป็นเงินสดคือคุณต้องหยอดเหรียญก่อนอะถึงจะซักผ้าได้นะเป็นธุรกิจเงินสดเป้าหมายเราคือเราต้องมีร้านของเราเองเยอะๆ
อืมอืม
เราใช้โซเชียลมีเดียเยอะเขาก็มากดไลค์กดแชร์เราให้ซักฟรีหรืออะไรเงี้ยที่เราทำพอมันปากต่อปากปากต่อปากปุ๊บมีที่มากันเพียบเลยคนเริ่มพูดเยอะ
อืม ครับ
เริ่มเปลี่ยนไปเยอะพฤติกรรมผู้บริโภคเห็นน่ะมันก็จะมีคนสนใจบอกเออพี่อยากได้อย่างนี้มั่งอะเราก็เลยบอกได้เลยเราขายแฟรนไชส์
อืม
เราเรียนมาแล้วเรามั่นใจเราก็ทำขยายในลักษณะแฟรนไชส์เพราะว่าเราไม่ต้องการที่จะไปกู้เงินแบงก์มาเปิดสาขาตัวเอง
อืม อื
เราก็ตั้งเป้าไว้ว่าเออถ้าเราขายแฟรนไชส์สักสี่สาขา
ม ครับ
ก็จะมีกำไรเหลือเปิดของเราสาขาหนึ่งก็จะเป็นสี่ต่อหนึ่ง สี่ต่อหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
ครับ
มันมีอยู่สามอย่างที่เราทำคือ สาม พี P แรกที่เราทำคือเรามี passion เราต้องการที่จะยกระดับการซักผ้าของคนไทยเนี่ยครับให้มันดีขึ้น สอง คือเรามี product ที่ดี ทีมงานที่ดี เรามีสินค้าที่ดี เรามีการบริการที่ยอดเยี่ยมอันที่สามก็คือเรายึดโยงกับผู้คน เรามีโครงการว่าถ้าคุณอยากจะบริจาคเสื้อผ้ามาบริจาคกับเรา เราซักอบแล้วเราไปบริจาคต่อให้ทำกันทั่วประเทศพร้อมกัน เพราะว่าเราต้องตอบแทนชุมชนเนี่ยครับที่เขาสร้างร้านเราขึ้นมาให้มันอยู่รอดได้พอเราทำครบสามอย่างเนี่ยครับ สาม พี ปุ๊บ profit มันมาสุดท้ายกำไรมันก็คือว้าวมันมาแล้ว
ถ้าอยากมารับแรงบันดาลใจดีๆอย่างนี้ต่อไปนะคะ ก็อย่าลืมมากด subscribe กับพวกเรานะคะ